โชกุนไป birthday ลุงเอสไปเร็ว ไปเร็ว
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ดำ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 
ขอเชิญพ่อหอมเหี่ยวเป่าเค้กครับ เชิญเป่าเค้กครับหอมเหี่ยว
โอ้ยผมครับขอให้รวยๆทุกคนครับ
Happy Valentine ไป
เดี๋ยวเอาไปกินด้วยผมก็แก่ ไปไปพร
เป่ายังโชกุน
นะครับทุกคน
โชกุนเป่ายังอะไรฟุ้งอย่างวะ เป่ายัง เป่าให้ลุงเอสยัง
ยัง
เออเราบอกลุงเอสดิบอกถูกต้องครับลุงไหมไปดิ
เรียกสุขสันต์วันเกิดครับ
ให้ตังค์ลูก
เอาไปดิไปหาลุงเอสลุงเอสให้ตังค์ลูกไป
เออลุงเอสให้ตังค์ลูก เดี๋ยวให้หยิบพวงนั้นให้เลยลูก
ไปดิไปดิไอ้นี่ เฮ้ยใครวะน่ะเอาไอ้เอา เฮ้ยพี่ โทโยโทโย กูรู้ไอ้เบลอย่าดึงกางเกงกู ไอ้เลว ไอ้เหี้ยใครขยันเกิดจังวะ
เฮ้ยพี่เตี๋ยว
ไอ้สัตว์ขยันเกิดซะด้วย